พี่น้องพี่น้องมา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 เห็ดผึ้งขาลายเห็ดผึ้งขาลายเห็นไหมเนี่ยพี่น้องผึ้งขาลายคุณ
ปาด ปาด โอ้ยสู
พี่พี่พี่
โอ้
ผึ้งขาลายพี่
ย นี่งามงาม
โอ้โอ้แล้วก็นี้อีก
ใส่ โอ้ยเห็ดผึ้งขาลายจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย
สองดอก
อุ้ย ควรน่ะ อุ้ยเก็บได้ละ นี่บ่
อืมนั่นแหละ
อุ้ยนี่จ้ะ
เอาเลย
นี่จ้ะ
อืม
ได้อยู่ดินี่
อืมได้
บ่บ่อันนั้นเลยบ่แมงเลยนะ
อืม
ได้จ้าหนึ่งดอกจ้า มาวางไว้ก่อน พูน มาอีพีจ้าพี่น้อง
อืม
นี่จ้า จ้าอุ้ย จุ๊ มีห้อยกินอยู่
อืม
แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง เห็ดผึ้งขาลายมาแล้วนะจ้าพี่น้องจ้า ผึ้งขาลายจ้าแน่นๆเลยจ้า บ่แม่งเลย บ่แม่งเลย
อืม
นี่จ้า อุ้ยจ้า สองดอก มันๆปีนี้
อืม มาพี่น้องเก็บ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  อืม นี่ งามมั้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย มาตั้งกวงแต่ไก่ ป่านี้เป้าหมายว่าจะมาป่านี้ เมืองดูล่ะ เขาตัดไม้พี่น้อง เฮ้ย เฮ็ดอยู่ใส่ละบาน เฮ้ยเมื่อยเลยพี่น้องเลย เฮ็ดค่อย ป่าเห็ดค่อยโดนตัดไปแล้ว พาดมันหยังละหญิง
พอแล้วจ้าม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 า
พา ดพี่น้อง
พอแล้วอุ้ยอาญาอยู่อาญาอยู่
อืม
ปา
อื
ดคุณน่ะ
ม
เห็นบ่จ้า
คุณน่ะ คุณน่ะ
เห็นบ่จ้าคุณน่ะ
คุณน่ะ
คุณน่ะมีแต่เห็ดจ้า
โอ้ ย
คุณน่ะเห็ดอาญาจ้าพี่น้องจ้าโอ้โหเลิศ ดอกใหญ่กับมีจ้าเขาเอาแต่ดอกใหญ่ๆงามๆนี่จ้า นี่จ้าจังสิ นี่ ใหญ่แล้วพอเก็บแล้วนี่จ้า นี่ อุ้ยบ่ต้องจังสิบ่เอาบ่เอา อันโอ้ย เพิ่นคือขึ้นจังสั่นล่ะฮะ จ้า มีหรือเปล่า
อืม
อุ้ยขึ้นมาทางก้อนเลยว่ะที่นี่หนวดเอ้ย <laughs>
เอาไปก่อนนะ
โอ้ มาจ้ะ ดอกน้อยๆก็ขึ้นมาน้ำเสียดายเด้ กดไว้กดไว้บ่เอาบ่เอา บ่เอา
อืม
บ่เอา
เอาพี่บัน
มาจากกระตาหน่อยห้องกระตาหมาน เอาแต่ดอกใหญ่ๆเอาแต่ดอกใหญ่ๆจ้ะ คือน้อยแท้ คือน้อยแท้
เอาเลย
เอาเลยปะ
เห็ดฤดูร้อนมันซ้ำนี่แหละยิง
อืม ไปตื้มกันเนาะ พอละ
พอแล้วบ่อืม
พอจ้ะ
พอแล้วจ้ะพี่น้องเลือก
พอจ้ะ
เลือกเอาเฉพาะดอกง่ายๆนะจ๊ะเนาะ
จ้าเอาแต่ดอกใหญ่ๆเฮาจงไว้เฮามาอีก
อื ม
โอ้